สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก วันนี้ อากาศมันร้อนมากเลยเนาะได้ข่าวล่าสุดเลยก็คือว่ามี คนที่มีชื่อเสียงในวงการการเมืองนะครับ เสียชีวิตจากอาการฮีทสโตรกนะครับ ก็ฤดูร้อนปีนี้ก็เป็น ปีที่น่าจับตาอีกปีหนึ่งเนื่องจากสภาวะอากาศโลกร้อนเอลนีโญนะครับ ที่มัน แพร่กระจายไปทั่วโลกเนี่ยเห็นไหมนอกเหนือจากเราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ เผชิญกับโรคร้ายต่างๆ เผชิญกับเรื่องของพิษเศรษฐกิจต่างๆนะ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับ ทุกคนอากาศแบบนี้ ก็อยากจะแนะนำเหมือนปีที่ผ่านมาก็คือว่า ถ้าเป็นคนสูงอายุเนี่ยต้องหาผ้าอะไรผ้าขนหนูนะครับ หรือผ้าอะไรที่ซับน้ำเนี่ยติดตัวไว้เวลาคอยเช็ดคอยทำให้ร่างกายมัน มีความชุ่มชื้นคลายความร้อนนะครับ อาการฮีทสโตรกกับคนสูงอายุเนี่ยเป็นอาการที่ น่ากลัวนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพัง ไม่มีลูกหลานไม่มีคนคอยดูแลเนาะ คืออาการเนี้ยมันทำให้หัวใจ ทำงานผิดปกติเนาะครับ แล้วทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของคนชอบพระนะชอบการสะสมการเล่นหาพระเครื่อง เรียนตามตรงว่า เอ้ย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  ไอ้ปังปังกัดกับ ปังปังเล่นกับไอ้ ปุ้ยแล้วก็เล่นจริงเอาจริง
ไอ้ปังเดี๋ยวเหอะไอ้ปังหยุดนะ หยุดนะ
เนี่ยหมาที่บ้านกัดกันอีกแล้ว
เล่นแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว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 น้ำลาย เดี๋ยวเหอะ
มันร้อนไงมันเลยหงุดหงิด
ไป ไป
โอ้
ไปไป อย่านะพอระวังระวังมือถือ ไป
โอ้ ยก็ต้องติดตาม รายการไลฟ์สดของอาจารย์โอ๊ตนะครับผมเพราะว่า ทุกวันนี้จะบอกว่าเศรษฐกิจมันเนาะแล้วก็ อย่างว่านะคือความพยายามนะความอดทนก็คือว่า เพื่อนๆน่ะนอกเหนือจากจะ เอาพระไปให้ใครดูแล้วต้องเรียนรู้ดูให้เป็นด้วยตัวเองนะครับต้องดูเองให้เป็นจึงจะเข้าใจ คือเมื่อวานผมก็วานซืนนะผมก็บอกแล้วเนาะว่า มันเหมือนกับว่า ตอนที่เราดูพระไม่เป็นเราอยู่ในห้องที่มันมีแต่ความมืดมิดไร้แสงสว่างเพราะว่าเราไม่มีวิธีการอะไรเลยที่จะทำให้เราเรียนรู้ดูได้แต่พอมาเรียนกับอาจารย์โอ๊ตเนี่ยนะเรามีการเปรียบเทียบพอมีการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เข้าหลักการของการพิสูจน์แล้วก็การค้นหาคำตอบนะครับคือเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าเราเรียนรู้วิชาพระเครื่องเนี่ยการดูพระเนี่ยมานานมากแต่ในอดีตเนี่ยเขาสอนแต่สิ่งที่ มันไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ เมื่อไม่สามารถจะเรียนรู้ได้มันก็คือวิธีการสอนที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับแต่พอเรามาเรียนรู้เรื่องของอาจารย์โอ๊ตในการเทียบความเก่านะครับในการใช้วัสดุเทียบเคียงเพื่อจะมาเรียนรู้ เราก็จะเข้าใจ ไม่อย่างนั้นนะครับ เรา จะไม่สามารถจะสร้างมาตรฐานการเรียนรู้ได้เลยเพราะว่าหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยผู้เรียนเนี่ยต้องสามารถนำไปใช้ได้ใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆสนใจที่จะศึกษาจะสะสมจะเล่นหาอะไร อย่าง ตัวผมเองเนี่ยผมชอบพระเนื้อผงไงครับพระเหรียญเนี่ยผมก็เฉยๆเพราะว่าผมเก็บเหรียญกระสาบใช่ไหมคือเราไม่จำเป็นจะต้องเล่นทุกอย่าง เนื้อชินเนื้อดินเนื้ออะไรก็เราอาจจะรู้บ้างพระหล่อเราอาจจะรู้บ้างรู้กระบวนการผลิตแต่เราไม่ใช่ว่าเราจะต้องซื้อต้องหามาทุกอย่างใช่ไหมมีตัวอย่างหน่อยนึงก็ โอเคเอาไว้รู้เอาไว้เทียบว่าอ๋อนี่นะนี่คือพระที่ 2,500 กระบวนการผลิตมันเป็นยังไงพระก่อน 2,500 กระบวนการผลิตกันเป็นยังไงใช่ไหมนี่แหละครับแล้วเวลาที่ เรามีพระแล้วพอเราเอาไปตรวจแต่เพื่อนๆยังดูไม่เป็นเพื่อนๆก็อธิบายไม่ได้เพื่อนๆคือจะบอกว่า <laughs> ไอ้ใบต่างๆเนี่ยที่มันออกอ่ะใบอ่ะมันมีคุณสมบัติที่บอกรายละเอียดของมันเองอ่ะแต่ว่าพระอ่ะ วัตถุที่เรามีอ่ะใช่ไหมมันจะใช่หรือเปล่าเหมือนกับคุณไปได้ตามโบราณมาชิ้นหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณไม่รู้ว่ามันเป็นของเก่าของโบราณ คุณไปส่งตรวจพอมีใบตรวจเขาบอกว่านี่นะมันเป็นของเก่าอายุ700ปีโอ้โหคุณก็ดีใจแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าไอ้ถ้วยชามนั้นอ่ะมันเป็นถ้วยชามโบราณจริงๆเป็นสังคโลกเป็นศิลาดลใช่ไหม เป็นเบญจรงค์ ถ้าบอกว่า ถ้วยชามอายุ700ปีแต่เป็นเบญจรงค์คุณคิดว่ามันถูกเหรอที่เบญจรงค์มันจะอายุ700ปีใช่ไหม นี่แหละคือเราต้องรู้จากประวัติศาสตร์เราต้องเรียนรู้โบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลป์มันจึงจะเข้าใจก็เหมือนกับการแบ่ง พุทธศิลป์นะครับว่าพระพุทธรูปในแต่ละยุคสมัยใช่ไหมตั้งแต่ยุคธราวดีมาเป็นเชียงแสนมาเป็นอยุธยาอู่ทองอะไรเนี่ยเขาจำแนกตาม ลักษณะที่เห็น ใช่ไหม แต่พอมาเป็นพระที่อายุไม่ถึง100 ปีหรือว่า100 ปีอย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เรากับดูไม่เป็นเพราะว่าอะไรเพราะเราคิดแต่เรื่องของการขายนะดูไม่เป็นและอยากจะขายเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกไม่ใช่โลกแตกมันเป็นปัญหาที่คนที่ดูพระเป็นแล้วไม่อยากจะคุยด้วยนะครับได้แต่เอามาถามแต่คุณไม่คิดจะเรียนรู้อ่ะพอไม่คิดจะเรียนรู้เนี่ยมันก็โอ้ แท้ หรือไม่แท้อะไรที่จะบอกเราได้ใช่ไหมครับ คุณเพชรเฉลียงถามว่า ถ้าผมมีของแท้ผมไม่ได้เอาไปขายแล้วจะเอามาเป็นองค์ครู คือองค์ครูอย่างที่จะเรียนให้ทราบนะครับท่านเพชร เรารู้จัก เราอธิบายได้ ใช่ไหมเรามีตัวเทียบเคียงจบเลยใช่ไหม แล้วเราก็ใช้ดูถ้าใช้ได้ดีคือ อย่างหนึ่งเลย ไอ้ ที่เราเล่นหาทุกวันเนี่ยเราเล่นหาของเก่าที่เป็นวัตถุโบราณ ใช่ไหมครับของที่มีอายุเกิน100 ปีเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นวัตถุโบราณแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาซื้อความเก่า ใช่ไหมส่วนเรื่องพุทธคุณอะไรเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยย่อยมันเป็นออปชั่นเสริมใช่ไหมคุณค่าความนิยมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เขาสนใจอยากได้ใช่ไหม ในกลุ่มเนี่ย จะบอกว่า ถ้า คนที่เขาดูเป็นเขาเล่นหาเป็นเนี่ย เขาไม่พูดอะไรเยอะใช่ไหมเขาก็จะตามถ้าเขาเห็นของเราสวยจริงอยากได้เขาก็จะตามอยากได้กับของเรา แต่ถ้าเขาดูไม่เป็นเนี่ยปัญหามันก็จะเกิด ซื้อไปแล้วเนี่ยรับประกันไหมซื้อไปแล้วนี่ไปออกบัตรใต้ไหม คือ มันดูไม่เป็นอ่ะพอมันดูไม่เป็นมันก็จะมีปัญหาเยอะแยะแต่ถ้าเขาดูเป็นแล้วมันจะไม่มีปัญหาคุณมีเหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทเนี่ย คุณเคยไปถามใครไหมว่าแท้ไหมแท้ไหม ใช่ไหมคือมันรู้โดยสากลไอ้อย่างเนี้ยแต่พอหยิบพระมาองค์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อชิ้นเนื้อผงหรือเหรียญเนี่ย ไม่มีใครบอกคุณเลยว่าแท้หรือไม่แท้แต่พอบอกคุณคุณก็ไม่เชื่อใช่ไหมคุณเพราะว่าอะไรคุณไม่ศึกษาด้วยตัวเองเมื่อไม่ศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเราจะเข้าใจยังไงว่า ไอเหรียญที่เราเล่นหาเนี่ยเราเล่นหาเหรียญเก่าก่อน 2,500 แล้วเหรียญที่ ยุค 2,500 ถึง 2,520 อย่างเนี้ยกระบวนการผลิตมันมีวิวัฒนาการใช่ไหมเราก็ใช้เหรียญเก่าๆในอดีตเนี่ยอย่าง เหรียญไอ้พระสยามเทวาธิราชเหรียญจปรเนี่ยเป็นต้นแบบในการพิจารณา ว่าเนื้อโลหะในยุค100 ปีเป็นอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้ถูกกว่าซื้อพระองค์ละเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมคือ ทุกวันนี้เนี่ยทำไมพระองค์เล็กๆราคาเป็นแสนเป็นล้านก็เพราะว่าคนเขาเชื่อ ใช่ไหม เขาไม่ได้ซื้อเศษดินเศษผงอะไรเนี่ยเป็นแสนเป็นล้าน แต่เขาซื้อความเชื่อเขาซื้อแบรนด์เนมพระสมเด็จองค์ละเป็นล้านเนี่ยเขาซื้อเพราะอะไรเขาซื้อเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันมีอะไรพิเศษ นะและที่สำคัญก็คือว่า ถ้าจะซื้อของอะไรเนี่ยมันต้องดูเป็นใช่ไหม เหมือนคุณเข้าไป ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยคุณเชื่อมั่นใช่ไหมว่าในห้างเนี่ยเขาจะขายของให้คุณเป็นของแท้ ใช่ไหมคุณถึงควักเงินจ่ายแต่ สิ่งหนึ่งเลยก็คือว่า เราไม่เชื่อว่าพระในบ้านเราแท้ แต่เราเชื่อว่าพระที่อยู่บนห้างอยู่กับพวกคนขายพระเนี่ยแท้ คือไอ้ตรรกะตรงนี้เนี่ยมันต้องแก้ไข นะครับ การที่จะแท้หรือไม่แท้เนี่ยคุณดูเป็นหรือเปล่าถ้าคุณดูไม่เป็นมันเหมือนกับคุณอยู่ในห้องมืด ใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณดูเป็นแล้วเนี่ย ในห้องนั้นมันจะเหมือนกับห้องที่เปิดไฟสว่างคุณจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม มันไม่มีอะไรที่สามารถจะปิดบังจะหลอกคุณได้ก็เหมือนกับดูเหรียญอะเหรียญเก๊ถอดพิมพ์เหรียญซิลิโคนที่ถอดซิลิโคนอะ เราดูเราเข้าใจรูหูเจาะหูเจาะมันเป็นยังไงมันยับหรือเปล่าใช่ไหมดูตัวหนังสือนี่เส้นสายที่ผมบอกอะ ไอตัวต่อยันตัวเส้นอักขระเนี่ยมันเหมือนกับเวลาเขาแต่งหน้าเค้กใช่ไหม มันจะมีเส้นทับพาดผ่านกันอะใช่ไหมเหมือนคุณเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาวางเขียนเป็นตัวหนังสือหรือเอาไม้ขีดไฟอะเอาไม้ตะเกียบก็ได้มาวางซ้อนกันซ้อนกันเป็นตัวหนังสือคุณจะเห็นเลยว่าลักษณะของเส้นที่เกิดเนี่ย มันมีการ ต่อเส้นกันไปนั่นค่ะลักษณะของพระแท้แต่ที่คุณไม่เข้าใจเพราะว่าคุณไปจดจำแต่ตำหนิใช่ไหมในอดีตเนี่ยไอ้พวกขายพระที่เขาหลอกคุณได้เพราะว่าเขาชี้ตำหนิให้คุณไปหลงเชื่อ แต่พอคุณมาเรียนรู้หลักการที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันพิสูจน์ได้หลักการวิทยาศาสตร์คือหลักการของการเก็บสถิติ รู้ถึงกระบวนการผลิต ใช่ไหม นี่แหละมันทำให้เราเข้าใจแต่ ที่เรายังไม่คิดจะเรียนรู้เพราะว่าเราเชื่อว่า พระแท้ต้องขายได้คือผมจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ย ถึงมีพระแท้เอามาขายมันก็ขายไม่ได้เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะได้พระอย่างนั้น สมมุตินะสมมุติว่าคุณมีหลวงปู่ทวด แต่ คนที่เขาอยากจะได้มีกี่คนคนที่เขาดูเป็น ใช่ไหม หรือว่าคุณมีพระสมเด็จคุณมีแท้ๆเนี่ยแต่คนเขาดูไม่เป็นอ่ะเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมแต่คนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาก็จะถามราคาคุณมาอาจารย์โอ๊ตบอกเลยว่าถ้าเป็นพระสมเด็จ นะสูตรเนื้อของสมเด็จโตที่เก่าอ่ะสตาร์ทให้ 40,000 ขึ้น ใช่ไหมเพราะเขาดูเป็น แต่ทำไมไม่ถึงหลักแสนหลักล้านล่ะก็เพราะว่าเขาตั้งรับอยู่ที่แค่นั้นใช่ไหมแต่ใครที่เขาจะตั้งรับองค์ละเป็นแสนเป็นล้านคุณก็ต้องไปขายเขาไปเสนอเขา แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นก็คือว่าพระสมเด็จนะ มีการสร้างต่อเนื่องมาหลายวาระตั้งแต่สมเด็จพระจารย์โตท่านมรณภาพไปแล้วก็ยังมีการสร้างต่อมาแต่เราเนี่ยสินะไปฟังคนขายพระแล้วเชื่อว่าหลังจากสมเด็จโตมรณภาพไปแล้ว ก็ไม่มีการสร้างพระสมเด็จอีกเลยเราไม่เชื่อว่าหลวงปู่หินหลวงปู่นาคนะแล้วพระครูละมูลพระครูมูลใช่ไหมแล้วหลวงปู่ภู ก็เป็นลูกศิษย์ของวัดระฆังเป็นลูกศิษย์ ของสมเด็จโตอ่ะก็สร้างพระต่อเนื่องมา คุณเข้าใจไหมว่าการสร้างพระเนี่ยเขาไม่ได้สร้างแล้วเจ้าอาวาสมรณภาพไปแล้วก็หยุดสร้างใช่ไหมคุณดูสิพระในอดีตเนี่ยมีการสร้างต่อเนื่องกันมาไม่ว่าเป็นผงเป็นเหรียญหรือเป็นเนื้อดินใช่ไหมเขาก็มีสร้างลูกศิษย์เขาก็ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาเขาก็สร้างกันต่อมาแต่พอเรามาฟังไอ้คนขายพระบอกว่าไอ้นี่เก๊นะเก๊เก๊เก๊คุณก็เชื่อ เพราะคุณไม่เคยส่องเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยอาจารย์โอ๊ตได้นำพระสมเด็จหลังก้างปลามาให้ดู หลังก้างปลาเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะผมจำได้ว่ามีคนขายพระแก่ๆคนหนึ่งที่บอกว่าโอ้ยตอนเด็กๆแก้ผ้ากระโดดน้ำแล้วก็มานั่งช่วยตายายกดพระนะเป็นสมเด็จหลังนู่นหลังนี่สมเด็จก้างปลาเนี่ยนะขายองค์ละ2 บาท 3 บาทมีหลวงตามาซื้อแกเอานี่ให้ฉันเอานั่นให้ฉันคือนี่ไง เห็นไหมเราถูกครอบโดยนิทานแต่เราไม่เคยเห็นของจริงใช่ไหมเมื่อไหร่ที่คุณแยกไม่ออกว่าอันนี้เป็นพลอยอันนี้เป็นหิน อันนี้เป็นทองอันนี้เป็น ทองเหลือง คุณก็จะไม่สามารถบรรลุถึง ความจริงในเรื่องของสะสมของโบราณ จริงหรือเปล่า แต่ถ้าเราอยากจะเรียนรู้จริงๆคุณใช้เวลากับการค้นหาความจริงดูคลิปนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยผมมานั่งตัดคลิปนะคือตัดคลิปแล้วมันข้อมูลมันเยอะมากนะครับแล้วผมก็พยายามที่จะตัดให้มันสั้นกระชับให้ทุกคนเนี่ยดูง่ายเข้าใจ โอ้บอกตรงๆว่า มันใช้พลังสมองเยอะเยอะมากในการตัดคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูได้เข้าใจนะครับ คือ ท่านปู่ประทินหรือเปล่าท่านประทินเนี่ย ผมถามหน่อยว่าถ้าท่านเที่ยวแต่เอาพระไปให้คนนู้นคนนี้ดูอะนะแล้วเขาก็บอกว่าไม่แท้ไม่แท้เนี่ย โอกาสที่ <laughs> ท่านจะสูญเสียของดีของรักของหวงไปเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เราถอดใจ เราแยกไม่ออกว่ามันแท้มันเท็จอย่างไร มันไม่มีประโยชน์ที่จะเอาพระไปแห่ คือมาตรฐานมันยังไม่มีไงครับ เมื่อไหร่ที่เราเห็น พระเหมือนเห็นเหรียญเหมือนเห็นเงินน่ะนะ ใช่ไหมทุกคนเห็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เนี่ยทุกคนรู้หมด เมื่อนั้นแหละมาตรฐานมันจะเกิด แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มอย่างไรเนี่ยคุณต้องเอาของที่คุณรู้จักที่คุณชอบก่อนเป็นตัวตั้งต้น ถ้ามาถามว่าแท้ไหมแท้ไหมเนี่ยมัน ถ้าบอกว่าไม่แท้ คุณก็จะบอกเอ้ยผมทำใจได้แต่มันไม่แท้มันไม่แท้ยังไงมันต้องมีตัวเทียบไง ใช่ไหมแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณดูวิธีการผลิตออกหรือยัง ว่าพระก่อน 2,500 เนี่ย มีความเก่าขนาดไหนใช่ไหมกระบวนการผลิตเป็นอย่างไรและพระหลัง 2,500 เนี่ยมาเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ 2,510 กว่าๆเนี่ย คุณดูเลยว่ากระบวนการผลิตเนี่ย มันจะเริ่มเข้าสู่ระบบที่เป็นอุตสาหกรรมแล้วเริ่มมีโรงงานรับจ้างผลิตเป็นพวกเอาท์ซอร์สเนี่ยเข้ามาช่วยในการสร้างพระให้แต่ละวัดแล้วนะครับเมื่อคุณเข้าใจเช่นนี้แล้ว นะคุณก็จะสามารถบีบ ข้อมูลให้มัน แคบลงและค้นหาความจริงได้การที่คุณยังละเลยที่จะเรียนรู้ ละเลยข้อมูลละเลยการดูคลิปคือคลิปนี่ผมลงไว้ 3,000 กว่าคลิปแล้ว ในช่องคนพันเอ็กเนี่ยมี 3,000 กว่าคลิปแล้วให้คุณได้ติดตามเมื่อคุณได้ดูแล้ว ข้อมูลที่อาจารย์โอ๊ตนำมาอธิบายให้คุณ คุณก็ได้รู้ 1 2 ราคาที่เขามีการเสนอให้กับนักสะสมและนักสะสมที่เข้ามาทำการประมูลทำการปิดไปเนี่ย ก็มีเป็นราคา กำหนดไว้แล้วว่าพระอย่างนี้นี่ราคาเท่านี้เท่านี้ โดยประมาณแต่ถ้าคุณอยากจะขายมีเพจหลายเพจเพจพระลึกลับเพจอิสระพระเครื่องเพจโอ้สารพัดคุณพิมพ์ใน Facebook อ่ะมันจะชื่อขึ้นชื่อเพจสำหรับการขายของเนี่ยมาเยอะแยะมากใช่ไหม คือคนที่ดูพระเป็นแล้วเนี่ย เขาจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เขาชอบ พระแท้เนี่ย มันไม่ได้ขายได้ทุกองค์ แต่คนที่เขาสนใจอย่างผมตอนเนี้ยผมสนใจพระหล่อโบราณใช่ไหม ผมก็หาเก็บพระหล่อโบราณหลายๆชนิดมาดูมาเทียบเนื้อใช่ไหม ผมสนใจเหรียญผมก็ไปหาเหรียญกระสาบมาเป็นต้นแบบ ใช่ไหมแล้วก็มาดูว่าสิ่งที่อาจารย์โอ๊ตเขาเคยบอกเอาไว้เนี่ย6เทคนิคในการพิจารณาเหรียญแท้เก๊นี่เป็นอย่างไรใช่ไหม พอนั้นเสร็จเราดูเป็นแล้วโอ้พอแล้วใช่ไหมเราก็หาสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ว่าไอ้นี้โอ้โห องค์ละ20 ล้าน ถ้าคุณไปยึดอย่างนั้นน่ะคุณก็จะไม่มีทางที่จะได้ของดีใช่ไหมเริ่มจากพระในบ้านคุณน่ะพระกฐินพระผ้าป่าเนี่ยสร้างปีอะไรเนี่ย ที่มันไม่เก๊ใช่ไหมคุณเอามานั่งดูสิแล้วพระแท้เนี่ยบอกตามตรงว่า อยู่ในบ้านของคนเนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเรายังคิดว่าพระแท้ต้องไปซื้อที่เซียนพระเนี่ยใช่ไหม มันเป็นอะไรที่มันผิดละใช่ไหมครับคือเซียนพระเอาพระมาจากไหนเซียนพระก็เอาพระมาจากชาวบ้านเอามาจากบ้านเราพวกนี้แหละนะครับพอเราขายไปอยู่ที่มือเขาเขาก็ไปตั้งราคามันก็เหมือนกับของที่แบกระดินกับของขึ้นห้างไงใช่ไหมพอของขึ้นห้างราคามันก็บวกไปใช่ไหมก็เช่นกันคือกลไกการตลาดคุณต้องแยกให้ออกว่ากลไกการตลาดกับการหานะ raw material เนี่ยหาวัตถุดิบเนี่ยเพื่อป้อนตลาดเป็นอย่างไรแล้วทีนี้ตัวเราเองเนี่ยพัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้ดูเป็นได้หรือเปล่าพอเรียนรู้ดูเป็นแล้วก็อธิบายได้มีของเปรียบเทียบจบ วิธีการเรียนรู้เนี่ยแสนจะง่ายได้แต่ เมื่อมันง่ายอย่างเนี้ย คุณเองก็ไม่คิดที่จะเรียนรู้มันก็ เนาะ <laughs> ก็อย่างที่บอก 2-3 วันมาเนี่ยคลิปที่ผมกำลังทำเนี่ยของอาจารย์โอ๊ตเนี่ย มันข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็ปวดหัวกับการนั่งคิดนั่งทำให้มันสั้นกระชับ นอกเหนือจากนั้นก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยอัลกอริทึมของ YouTube ที่ผมทำเนี่ยมัน รู้สึกว่าจะโดนปิดกั้นนะฮะเนื่องจากว่ามีคน ที่ไม่หวังดีนะครับได้ทำการ report ช่องไว้มันเลยทำให้การเผยแพร่ข้อมูลของช่องคนพันเอ็กนี่ไม่สามารถที่จะกระจายไปสู่สาธารณะได้ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ มีน้ำใจที่จะแชร์คลิปออกไปมันก็จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเพราะว่าที่ผมตั้งใจจะทำช่องคนพันเอ็กเนี่ย ผมต้องการแค่โล่แสน sub เท่านั้นเองเมื่อได้โล่แสน sub มีคนติดตามถึง100,000 คนผมก็จะพอละเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการเล่นหาพระของผมเนี่ยมันอิ่มละคือผมไม่ได้อยากได้ทุกอย่าง ใช่ไหมผมแค่อยากจะมีพระสมเด็จที่สุดสวยแล้วก็หายากเนื้อเก่าจริงๆใช่ไหม ก็แค่นั้นเองคือมันไม่จำเป็นหรอกที่เราจะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนอื่น แต่บางครั้งเนี่ยเราเล่นที่ชอบใช่ไหมพอเราชอบแล้วเรามีความศรัทธาเราก็หาเก็บ แล้วเสร็จเราก็แบ่งปันในหมู่คนที่เรารู้จักเพื่อนฝูงอ่ะพอแล้ว ใช่ไหม หาค่ากับข้าวอ่ะมันหาได้สบายคือวิธีการขายพระเนี่ยที่คุณจะส่งมาให้ผมอ่ะ คุณต้องดูเป็นนะ คือผมทุกวันนี้เนี่ยผม ปวดหัวเนาะปวดหัวกับการที่บอกว่าของตัวเองแท้แท้แท้พอส่งมาแล้วมันเก๋กระจอกอ่ะเก๋ห่างอ่ะแล้วอธิบายก็ไม่ได้เพราะว่าคุณไม่เชื่อว่ามันเก๋ เมื่อคุณไม่เชื่อว่ามันเก๋ แล้วเราจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงเราดูหนังคนละเรื่องเราศึกษาคนละตำราใช่ไหมคุณไปศึกษาวิธีการดูตำหนิมาแต่ผมศึกษากระบวนการผลิตไง ใช่ไหม อย่างเหรียญน่ะคุณก็รู้แล้วว่าลมดำเนี่ยลมดำมันมีกี่แบบ มีลมร้อนมีลมมันปู แล้วก็มีอะไรมีพระแบบไอ้ CNC ใช่ไหมแล้วบล็อกแกะสดเป็นยังไงคุณยังแยกไม่ออกเพราะคุณแยกไม่ออกคุณมาคุยกับผมแล้ว ผมอธิบายคุณคุณก็ไม่เข้าใจคุณก็บอกว่าของคุณแท้แท้แท้ได้รับมาจากญาติผู้ใหญ่ได้คือ ไม่รอด นะ มันในเมื่อคลิปผมลงไว้ 3,000 คลิปแล้วมันยังไม่มีคนสนใจอ่ะ ผมก็ ขอลาไปก่อนวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยวหมามันวุ่นวายจังเลย กดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระ